ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมอยู่ในช่วงของ D-LBT03 นั่นเองนะฮะก็เป็นการเจอกันระหว่างทางฝั่งขวานะครับผมจะเป็นสโตเชียเรียนอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งซ้ายครับเป็นอะไรครับ
เป็น deck ใหม่ของสีชมพูครับเมดิเอลครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าน้องแพนด้า
นะครับก็มาดูกันครับผมว่าในแมตช์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะผมผู้ให้คำบรรยายผมฟิจิตฟูริดีครับผม
ผมฟิจิตโฟเซต้าครับ
โอเคครับทางฝั่งของเรียนอนครับคุณเซฟจะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเองนะฮะ ก็เปลี่ยนมือกันไปครับผม โรเซต้าขอทัศนะเกี่ยวกับน้องน้องแพนด้าหน่อยฮะว่า รู้สึกยังไงครับจากการที่ได้ลองจับ
อืมผมอาจจะยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการเล่น deck นี้นะครับเลยให้ความเห็นอาจจะไม่ถูกใจบางคนนะครับก็คือผมรู้สึกว่าผมเล่นเองแล้วผมรู้สึกว่า deck ตัว deck มันไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าเทียบกับ deck ใน meta ตอนนี้
อ๋อครับผมก็มาดูกันนะฮะขอเชิญคุณเซฟครับผม แล้ว ทิ้งมือร้ายมาครับผม เป็นตัวของกราเซียครับแล้วผ่านเลยฮะ
เข้า turn ครับ ทิ้ง ride นะครับ ride เป็นเกรดหนึ่งครับยังไม่มี skill แล้วแต่ว่าได้ชนหนึ่งจาก skill ของตัวเริ่ม แล้วก็ call rear มาหนึ่งตัวแล้วตีเลย แล้ว van ตีครับ อันนี้น้องไม่กันนะครับแล้วก็เช็คเป็น critical trigger ได้มา3 damage ครับจบเลยครับ
เพิ่งจะเกณฑ์หนึ่งครับแต่ไหลไปสามแล้วครับคุณเซฟครับ และทิ้งฮิวไปด้วยฮะ ไหลมาเป็นเล็กทีน่าครับ skill ครับของตัวกราเซียถ้าโดนไลท์โดยเล็กทีน่าคอลงช่องเหลียได้ครับผมจากโซ มาโดนไลท์ทับมาครับแล้วมาเป็นตัวของ ขี่มอไซค์ครับเป็นคาบุโตะ Extend Mass Mode นะฮะ แล้วก็น้องย้ายคอลัมน์ได้ครับผม เอามาทำ resist ให้ van ครับผมแล้วย้ายตัวของมอไซค์ไปอยู่ที่เลนขวาฮะ ไงดีช็อตนี้ครับ van boost ตีครับผม 18,000ฮะ และเทครับไม่มีอะไรฮะตกมาไม่มีต่อครับยังได้อยู่ครับผมนี่ค่อนข้างแรงครับ23,000ฮะ ไม่มีต่อเช่นกันครับผ่านเธอเลยฮะ
เข้า turn นะครับ ทิ้งแล้วก็ ride ครับ แล้วก็ skill ของการนี้การ์ดปิวนะครับการเลยตกskill เมื่อโดน ride ทับครับ จริงตรงนี้มันต้องชุบ drop หนึ่งตัวก่อนนะครับแต่ว่าเล่นผิดหน่อย แต่ว่า rear ใน drop มีแค่ตัวเดียวนะครับก็เลยอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่แล้วก็เปิดหัวกองครับ ถ้าใบที่เปิดเป็น trigger จะต้องนอนตัวที่ชุบขึ้นมานะครับ แล้วก็ skill ของเกรดหนึ่งบอกว่าเมื่อมี rear guard ลงมาจาก drop zone จะได้พลังบวก5,000นะครับ turn ที่แล้วก็เลย call มาก่อน การ์ดที่แสดงเอาไว้ที่เดิมนะครับ ก็ตีครับแค่นี้เลย การันตีเช็คฮิวนะครับ ได้การ์ดมาเหมือน5การ์ด van มิดนะครับก็ให้พลังข้างไป ตีเป็น23,000นะครับ แล้วได้มาอีก damage นะครับ
ครับเข้า turn คุณเซฟครับ มือเหมือนจะไม่ค่อยมีการ์ดเท่าไหร่ฮะ ลำบากอยู่นิดๆครับ ทิ้ง ride มาครับผม ไหลเรียนอนมาครับ แล้วก็เทคของตัวเล็กทีน่าฮะ สามารถ soul blast หนึ่งครับ ชุบตัวเกรดหนึ่งขึ้นมาได้นะครับผมหรือต่ำกว่า แล้วเลือกเป็นตัวของซาเวียฮะ ซาเวียสามารถเสกโทเค็นได้ครับผม ก็เลือกไม่เสกนะฮะ น่าจะมีของดีที่อยากลงฮะ skill ของ Vanguard ครับ counter blast หนึ่งฮะ จั่วหนึ่ง แล้วก็ call ลงมาครับผมเป็นตัวของ Resonant Dragon สลับตัวของมอไซค์ครับเป็นเรนอนขี่มอไซค์เรียบร้อยครับช็อตนี้ฮะ มอไซค์จะตี2 wave ฮะ สลับเลนอีกเล็กน้อยครับผม แล้ว Vanguard หัวโจมตีครับ soul blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบครับ จับสามเลน boost เลยฮะ แล้วก็ Resonant Dragon ครับ ตัว boost บวก5,000 3ครั้งหรือมากกว่าแล้วเด็กมาครับ critical trigger ครับผม ทางฝั่งโพเซต้าครับ ตกมามีคีมาหนึ่งต่อครับผม แต่อีกอันนึงไม่มีอะไรฮะ จับ stand rear ขึ้นมา2ตัวฮะ จริงๆ ตรงนี้ตัวของ กราเซียต้องบวก5,000ด้วยนะฮะตะกี้นี้ลืมวางขออภัย เป็นขวาตีไปได้มา15,000ครับ ตัวของ Resonant Dragon ตีฮะ ได้ดอครับชิวหมื่น skill Resonant Dragon ครับ counter blast หนึ่งฮะ เอาเข้า soul ครับ งัดมอไซค์ลุกขึ้นมาครับ ขวดอีกทีหนึ่งฮะ ได้การ์ดมาแล้วผ่านเธอเลยครับผม
แล้วกลับเข้า turn นะครับ ก็ เลือกเหมือนทิ้งสักครู่นะ น่าจะน้องเขามี4 damage นะครับ จึงวางแผนปิดเกมแค่นี้เลย เพราะว่าตัวของ deck เมเดียลมันสามารถทำ rear guard 2 ขีดได้ข้างหนึ่งนะครับ และทิ้งขีดข้อนะครับ skill ของ K2 เมื่อโดน ride ทับนะครับดูหัวกอง3ใบแล้วก็เลือก1ใบเอาไว้บนสุดครับ ที่เหลือให้ทิ้งไปเลย แล้วก็ call ยุยกะครับ กด skill ของเกตหนึ่งนะครับ ลด cost ของ Vanguard นะครับ ให้เหลือ counter blast หนึ่งแล้วก็บวกพลังให้5,000 skill van นะครับ counter blast หนึ่งครับ แสดงหัวกองครับ ถ้าเป็น normal unit จะได้ call การ์ดหนึ่งใบจาก drop zone ลงมานะครับแล้วก็ตัวนั้นจะบวกหนึ่งขีด ตัวที่ call ลงมามี skill ที่บอกว่าถ้าลงมาในสนามจากความสามารถของ ตัวเมเดียเกรดสามมันจะได้ skill ลุกนะ แล้วก็ call เป็นตัวดูหัวกองมานะครับยูการ์ดได้บวก5,000นะแล้วก็ ใบนี้ดูหัวกองถ้าเอาไว้ที่เดิมจะไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเอาเข้า soul จะได้ดูอีกรอบนึง แล้วก็ rear ตีนะครับ ตัวเกรดสองว่าถ้าตีเกรดสามจะได้พลังอีก5,000นะครับ จะกลายเป็น28,000เพราะ Vanguard ตีครับ18,000ตัว stand จะ stand หลัง van ตีเสร็จนะครับ บางทีถ้าเขาตก trigger เราอาจจะไม่ต้องลุกก็ได้ น้องตัดสินใจค่อนข้างนานครับเพราะตอนนี้ในมือเป็นเกรดสามสองใบนะครับมันการ์ดยาก
นี่เหลือใบเดียวแล้วครับ เพราะว่าตะกี้เกียร์สาม
อ๋อ PG ทิ้งไปแล้วใช่ไหม
PG ทิ้งไปแล้วฮะ
สุดท้ายเลือกปล่อยนะครับ เป็น critical trigger นะครับ คีย์ให้ van นะครับเป็น2 damage แล้ว ตอนนี้ต้องไปวัด heal นะครับ แต่ว่า heal dam ไหนก็ได้ ตอนนี้เลือกพลังนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อตก heal ก็ต้องให้ข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าจะได้ตีเข้า แล้วก็อีกเช็คไม่มี trigger นะครับ damage check ไม่มี heal นะครับ ก็เลยชนะมาได้เลยใน turn นี้
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคู่โชว์แมตช์ในครั้งนี้ฮะ ก็โค้ชเซต้าครับ เป็นยังไงบ้างกับแมตช์ที่ผ่านมาตะกี้นี้ครับ กับตัวของน้อง หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักมากครับผม
ถ้าโดยประสบการณ์ส่วนตัวก็ขอยอมรับตรงๆนะครับว่าตาเนี้ยชนะเพราะดวงดีนะครับ เพราะว่าเช็คได้คีย์2ครั้งก็คือตอนเกมหนึ่งครับ แล้วก็หัวกองตอนเกมสามเป็นคีย์นะครับ เลยทำให้มันค่อนข้างจะการันตีจบเกมได้ เพราะว่าอีกฝ่ายยืน4 damage แล้ว เรามี rear 2คีย์ข้างหนึ่งลุกได้นะ ตรงนั้นถึงน้องเขาจะกัน van นะครับเราก็คีย์ให้ข้างอีกข้างหนึ่งได้ มันก็จะทำให้มันกลายเป็น2คีย์ทุกเลนอยู่ดี ก็ deck มันจะค่อนข้างเก่งนะครับถ้าอีกฝ่ายยืน4 damage ขึ้นไป เพราะว่า มันการันตีมี2คีย์หนึ่งข้างครับ ถ้าหัวกองเราเป็น normal เนาะแต่ว่าถ้ากรณีที่หัวกองเราเป็น trigger เนี่ย ตัวที่ชุบมามันจะไม่ได้คีย์นะครับ แต่ว่ามันจะได้คอร์ดขึ้นก็คือไง dam ตัว deck มันผมว่า มันก็อยู่ในสเกลกลางๆนะก็คือมันอาจจะดีตรงที่ว่า deck มัน ทิ้งมือไหลง่าย เพราะว่ามันสุดท้ายใบที่เราจะ ต้องเรียกมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องเรียกมาจากหลุมนะครับ อย่างตัว wave ก็ต้องมาจากหลุมนะครับถึงจะมี skill ตัวอื่นเนี่ยเราไม่ค่อยได้ชุบหรอกครับ deck นี้ถ้าเป็นไปได้เราก็จะพยายามชุบตัว wave มาตีเนาะเพราะว่า ไม่งั้นเราก็จะตีได้แค่3ที deck มันต้องการรีบปิดเกมสมควรนะเพราะว่า deck มันมือค่อนข้างน้อย แต่ก็ข้อดีก็คือ deck มันมีดูของกองนะบางทีเราก็อาจจะ set trigger หัวกองได้นิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ
ครับทางฝั่งของเรียนอนในแมตช์นี้ก็อาจจะไวนิดนึงครับผมเนื่องจากว่าก็อย่างที่เห็นไปครับการ์ดอาจจะช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีเท่าไหร่ครับบวกก็ต้อง keep ตัวเล่นไว้ฮะเพราะคุณเซฟนี่อยากจะแว้นมอไซค์พอสมควรฮะแต่ว่าก็จะได้เห็นครับผมว่าพอมีตัวของมอไซค์เนี่ยทำให้ต้นเกมเนี่ยตีออกได้ค่อนข้างจะแรงฮะพอเป็น 15,000 แล้ว boost ด้วย8หรือจะ boost ด้วย 15,000 ก็ได้นะผมมันออกเป็น 23,000 ฮะช่วงที่เป็น เกรด1นี่ก็แอบการ์ดยากอยู่นะครับผมต่อให้เป็นเกรด2ก็ขอถึง 15,000 กันเลยทีเดียว นะครับผมในกรณีที่ นาย trigger นี่ก็ไม่ต้องคิดกันเลยนะฮะว่าการ์ดยากเลยนะครับสำหรับตัวเลนอนคิมออไซนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้อาจจะ เรียกได้ว่าไปไม่ถึงฝันนะครับผมเพราะว่า มือที่จะใช้ในขารับช่วงต้นเกมเนี่ย ไปไม่ไหวนะฮะต้องทิ้งเพื่อ keep ของเล่นไว้แล้วตอนปิดเกมก็มี PG ใบเดียวครับผมบวกกับว่าได้เกรด3มาไม่มี shield การ์ดยากพอสมควรฮะ ทางฝั่งโปเซต้าก็กดดันมาอย่างที่บอกครับผมจ่อที่4 dam ก็ต้องลุ้นว่า van จะต้องตีไม่ออกคีฮะ เพื่อที่จะไปการ์ดทั้งหมดนะผมกับข้างที่มีคีนั่นเอง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมจบเกมกันอย่าง รวดเร็วและว่องไวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณในส่วนของ Membership ทุกท่านนะผมที่กดกันเข้ามานะครับผมก็ ขอบคุณตรงนี้ครับผมที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้พวกเราสามารถทำคลิปต่อไปได้เรื่อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ไม่ได้เป็น Membership ก็ไม่เป็นไรนะผมสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะผมในการกดไลค์นะครับผมหรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน ข้างใต้คลิปนี้นะผมหรือจะเป็นการ กด Subscribe ก็ได้นะผมเพราะมันฟรีทุกท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายขอฝากกิจกรรมนะผมของฝากจากโอซาก้าด้วยนะครับผมเพียงแค่เข้าไปคอมเมนต์นะครับผมว่าชื่นชอบร้านไหนเป็นพิเศษนะผมในคลิปที่พวกเราไปเที่ยวโอซาก้ากันนะครับผม ว่าชอบร้านการ์ดร้านไหนนะครับผมเพื่อลุ้นรับในส่วนของของฝากจากโอซาก้าได้เลยนะครับผม เข้าไปเล่นกันเยอะๆนะฮะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะผมเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน